สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับวิธีการตั้งค่านะครับในโปรแกรม WisdomPOS นะครับ หลังจากที่ลูกค้านะครับได้ทำการติดตั้งตัวโปรแกรมไปแล้วนะครับ สิ่งแรกที่ควรจะเข้ามาตั้งค่านะครับ ก็จะเป็นตัวการตั้งค่าระบบนะครับ ซึ่งการตั้งค่าระบบตัวนี้นะครับ เดี๋ยวบางทีก็ทางเทคนิคนะครับ ก็จะเป็นคนตั้งค่าให้นะครับ แต่ถ้าเกิดในกรณีที่ว่า ลูกค้าเนี่ยอยากจะมาตั้งค่าเองภายหลังนะครับ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ครับวิธีการก็ไม่ยากนะครับ ก็ที่เมนูหลักนะครับ เมนูตั้งค่าตัวนี้นะครับ ก็ไปที่เมนูตั้งค่าตัวนี้นะครับ ตั้งค่าระบบตัวนี้ครับ ก็คลิกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากคลิกไปแล้วนะครับ ระบบมันก็จะแสดงนะครับตัวหน้าต่างนะครับสำหรับการตั้งค่าระบบมาให้นะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่หลายแท็บนะครับ มากมายนะครับ ซึ่งผมก็จะอธิบายนะครับ ไล่ไปทีละแท็บนะครับอันไหนที่สำคัญก็จะเน้นนะครับ อันไหนที่แบบเป็นค่า default ได้ ผมก็จะอาจจะข้ามไปนะครับ เบื้องต้นเลยนะครับก็คือนะครับ ข้อมูลบริษัทนะครับ บริษัทอะไรนะครับ สมมติว่ามัน default มาให้นะครับว่าเป็น ABC Minimart นะครับ แล้วก็อาจจะแก้เป็นนะครับว่าสมมติว่าร้านชื่ออะไรครับ Fresh Freshie Minimart ประมาณนี้นะครับอำเภอสมมุติว่าอยู่ที่หาดใหญ่แล้วกันนะครับ ก็เบอร์โทรก็อาจจะเป็น ครับแฟกนะครับ ถ้ามีก็ใส่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ ตัว อีเมลก็ สมมุตินะครับว่า Freshie Minimart ประมาณนี้ครับ เว็บไซต์ก็สมมติว่ามีหรือไม่มีถ้ามีก็ใส่ไปครับ ประมาณนี้นะครับ อื่นๆนะครับ ก็แล้วแต่เรานะครับว่าถ้าเรามีก็ใส่ถ้าไม่มีก็ใส่ dash ไปก็ได้นะครับ เช่นเฟซบุ๊กถ้าไม่มีก็ใส่ dash ไปก็ได้นะครับ ส่วนของไลน์นะครับก็อาจจะใส่เป็น นะครับ ในส่วนของ License Code นะครับ เวลาลูกค้านะครับทำการติดตั้งนะครับ ทางบริษัทเนี่ยก็จะออก License Code ไว้ตัวหนึ่งนะครับสำหรับที่เอาไว้เชื่อมต่อกับ Cloud นะครับผมโอเคครับในกรณีเป็นการ test ก็อาจจะไม่ต้องใส่นะครับ ทีนี้นะครับในส่วนของโลโก้นะครับก็สมมติว่าเราเตรียมโลโก้ไว้แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะไปค้นหานะครับในเครื่องได้นะครับ เพื่อเปลี่ยนโลโก้ของบริษัทนะครับ อย่างเช่นนะครับ ผมก็จะ ลองหาโลโก้ดูนะครับปึ๊บ นะครับสมมุติว่าผมใช้โลโก้อะไรดีนะครับผมใช้โลโก้ตัว P อันนี้ก็ได้ตัว P ตัวนี้แล้วกันนะครับ นะครับผม นะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนไปแล้วก็ นะครับตัวโลโก้ก็จะถูกบันทึกในระบบนะครับ ต่อมานะครับก็ตัวโลโก้ตัวนี้นะครับก็จะเป็นโลโก้ที่ขึ้นที่หัวใบเสร็จนะครับ ตั้งค่าโปรแกรมนะครับก็จะเป็นการตั้งค่าพวก title bar นะครับซึ่งก็ title bar ตัวนี้เนี่ยก็ จริงๆก็เป็นตัวเดียวกับตัวชื่อของ บริษัทก็ได้นะครับ ก็คือที่ขึ้นด้านบนสุดตรงนี้นะครับ ในส่วนของราคานะครับก็ค่า default ไปเลยนะครับราคาปลีกส่ง1ส่ง2นะครับแล้วก็ ลูกค้าเริ่มต้นนะครับก็จะเป็นลูกค้าปลีกนะครับอันนี้ก็อาจจะข้ามไปได้เลยนะครับจังหวัดเริ่มต้นนะครับลูกค้าอยู่ที่จังหวัดไหนก็ ใส่จังหวัดนั้นนะครับหน่วยงานเริ่มต้นก็อาจจะเป็นแอดมินนะครับ ยี่ห้อเริ่มต้นหน่วยเริ่มต้นนะครับก็ใช้ค่า default ไปเลยก็ได้นะครับในส่วนของตัวแท็บย่อยนะครับระบบขายนะครับก็จะมีนะครับ ในส่วนนี้นะครับลูกค้าที่ร้านค้าที่ใช้ระบบแต้มนะครับก็ ต้องตั้งค่าตัวนี้ด้วยนะครับอย่างเช่นนะครับ เราจะให้กี่บาทเป็น1แต้มนะครับ อย่างเช่นในกรณีที่ตรงนี้นะครับก็ค่า default ของมันนะครับก็จะเป็น15บาท1แต้มนะครับในกรณีถ้าเราเอาตามของระบบ The One Card นะครับก็เขาจะใช้25แต้มนะครับ เรื่องแต้มเนี่ยก็คือ เราก็อาจจะคำนวณก็ได้นะครับคือว่า เรา ให้แต้มกี่บาทได้1แต้มแล้วก็ แต้มแต่แต้มที่ได้เนี่ยคือเราจะแลกอะไรเราก็ต้องมาคำนวณต้นทุนนะครับว่าการสะสมแต้มเนี่ยก็จะเป็นการช่วยครับเป็นช่วยการเป็นการเพิ่มยอดขายได้ดีนะครับแต่ว่าเราก็ต้องมา manage ในเรื่องของการคืนของสมนาคุณนะครับทีนี้นะครับหลังจากที่เราได้แต้มแล้วนะครับเราสามารถที่จะเอาแต้มของลูกค้าที่ได้เนี่ยมาเป็นส่วนลดได้ด้วยนะครับมาเอามาแจกสินค้าได้ด้วยนะครับทีนี้เราก็ต้องกำหนดว่า กี่บาทได้1แต้มแล้วก็กี่แต้มกลับมาเป็นกี่บาทนะครับโอเคครับผม บริการนี้อาจจะไม่มีครับราคาหุ้นตัวนี้ก็อาจจะไม่ต้องตั้งค่าก่อนก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับหลังจากที่เราขายนะ หลังจากที่เรา ขายสินค้าแล้วเนี่ยเราจะต้องการปิดหน้าจอไหมนะครับ ต้องการเปิดใช้หน้าจอลูกค้าไหมนะครับถ้าเกิดเรามีเอาหน้าจอแยกมาต่อครับเราก็เปิดนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ต่อก็ไม่ต้องเปิดนะครับ ในเรื่องของตัวอักษรนะครับก็คือตัวโปรแกรม WisdomPOS นะครับก็ มีหลายตัวอักษรหลายแบบให้เราเลือกใช้งานนะครับในกรณีที่ว่าเราแบบก็ไม่อยากจะใช้ตัวอักษรเดิมๆนะครับก็ นอกจากรูปแบบเราก็สามารถที่จะตั้งค่าตัวขนาดก็ได้นะครับ ผม หลังจากที่เราเซฟไปแล้วเนี่ยก็คือตัวโปรแกรมเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบตัวอักษรแบบนี้นะครับที่เราเลือกแล้วก็จะมีตัวอักษรขนาด 14 นิ้วนะครับแล้วก็ต่อมานะครับในส่วนของรูปผมบันทึกซะละ โอเคครับสังเกตไหมครับว่าตัวฟอนต์นะครับก็จะเปลี่ยนครับตัวอักษรนะครับจะเปลี่ยนครับโอเคนะครับผมจะกลับเข้าไปที่ เมนูเหมือนเดิมนะครับการใช้งานนะครับโปรแกรมนะครับ ในส่วนของรูปแบบนะครับเราก็จะสามารถที่จะเลือกรูปแบบของตัวโปรแกรมได้นะครับว่าเราจะอยากให้โปรแกรมเนี่ยมีโทนสีประมาณไหนนะครับสมมติว่าผมใช้โทนสี My Music นะครับถ้าเราเซฟนะครับแล้วก็ไอตัวแอปทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นสี My Music นะครับ เดี๋ยว ประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นเรื่องของธีมอาจจะ ลูกค้าอาจจะไม่ได้มาเน้นมากตรงนี้ก็ได้นะครับโอเคก็ อื่นๆก็ ระบบจำนวนก็จำนวนเต็มนะครับแล้วก็ printer default นี้ก็อาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ ก็ไม่มีแล้วนะครับก็คือโอเค ทีนี้นะครับในส่วนของการใช้งานอื่นๆนะครับถ้าเรามีการส่งนะครับถ้าเรามีการเปิดระบบ LINE นะครับโดยปกติแล้วถ้าติดตั้งเนี่ยก็คือทาง บริษัทเนี่ยก็จะเปิดระบบ LINE ไว้ให้นะครับแล้วก็มีการ ลงทะเบียนตัว LINE Notify ไว้ให้นะครับซึ่งจะระบบจะทำการส่ง ยอดขายนะครับส่งบิลการขายไปที่ LINE นะครับถ้าเกิดเราไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้ก็คือเราก็จะได้รับรู้นะครับ ว่ามีการขาย เกิดขึ้นเมื่อไหร่บ้างนะครับ ตัวนี้นะครับก็ อันนี้ก็ปิดไว้ก็ได้นะครับตัวนี้ก็เปิดไว้นะครับ การเป็นมันเป็นการเคลียร์พวก หน่วยความจำเวลามันค้างๆเวลามันใช้งานมันนานๆนะครับ ทีนี้ก็อื่นๆนะครับก็อื่นๆก็ใช้ค่า default ไปเลยก็ได้นะครับอย่างเช่นเปิด หน้าจอลูกค้าก็จะเป็นเมนูเดียวกันกับตะกี้นะครับก็คือถ้าเรามีหน้าจอลูกค้าหน้าจอเล็กก็เปิดครับไม่มีก็ปิดนะครับ อื่นๆนะครับเงินภาษีพวกนี้ก็ default เลยนะครับได้เลยนะครับ ในส่วนของพร้อมเพย์นะครับถ้าเรามีพร้อมเพย์ในการรับเงินนะครับเราก็ใส่ไปได้นะครับ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวในเรื่องของ QR Code เนี่ยเดี๋ยวตอนที่ทำการขายนะครับก็จะมีการอธิบายอีกครั้งนึงก็ได้ก็แล้วกันนะครับก็คือ มันสามารถที่จะแสดงเป็น QR Code แล้วก็ให้ลูกค้าสแกนจ่ายเงินได้นะครับ ในส่วนของตัวสินค้าตัวนี้นะครับก็จะเดี๋ยวจะไปกล่าวถึงในส่วนของหน้าขายนะครับผลัดกะตรงนี้นะครับก็ ระบบที่ติดตั้งมาให้เนี่ยจะมีกะเช้ากับกะเย็นนะครับโดย ในกรณีที่ว่าร้านค้าเนี่ยมีการขายตั้งแต่เช้าจนมืดเนี่ยครับก็คืออาจจะมีสัก2กะนะครับเช้าเย็นนะครับแต่ถ้าสมมติว่า ซึ่ง โปรแกรมเนี่ยมันจะให้มา2กะนะครับถ้าสมมติว่าร้านค้าใช้ทั้ง2กะก็ไม่ต้องแก้นะครับแต่ถ้าเกิดสมมติว่าร้านค้าเนี่ย อาจจะไม่ใช้กะเย็นนะครับคือทั้ง ขายทั้งวันเนี่ยกะเดียวนะครับอาจจะไปลบก็ได้นะครับตรงนี้ลบทิ้งไปก็ได้นะครับลบทิ้งนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ให้เหลือกะเดียวนะครับแต่นิดนึงนะครับถ้าเรามีกะเดียวแล้วก็บอกว่ากะเนี้ยเป็นกะสุดท้ายด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ระบบมันรู้ว่า กะไหนเป็นกะสุดท้ายมันจะได้คำนวณพวกยอดขายทั้งหลายได้นะครับในส่วนของ job key ก็ไม่ต้องไปแก้อะไรนะครับก็เป็นค่า default ไปนะครับ ในส่วนอีกส่วนนึงก็คือส่วนที่เราต้องทำก็คือส่วนของ การ กำหนดจุดขายนะครับถ้าเครื่องที่เราเอามาต่อกับระบบตัวนี้เนี่ย เป็นเครื่องจุดขายนะครับเราต้องมาลงทะเบียนตรงนี้ด้วยนะครับ ไม่งั้นก็ตอนที่เราเปิดหน้าขายเนี่ยมันจะแจ้งว่า เครื่องเนี่ย ไม่ได้ทำการลงทะเบียนไว้นะครับให้เราทำการลงทะเบียนไว้ด้วยนะครับสมมตินะครับ วิธีการลงทะเบียนก็ไม่ยากนะครับก็คือถ้าอันนี้คือทางค่าเริ่มต้นเนี่ยมันจะให้มา4จุดขายนะครับเราสามารถที่จะเพิ่ม ได้นะครับ พอดีว่าเนื่องจากเครื่องนี้เนี่ย ถูกลงทะเบียนไปแล้วนะครับ ก็คือจุดนี้นะครับมันก็เลย ไม่ได้นะครับ ก็คือ วิธีการก็คือเราแค่ ไปเปิดมันขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปกด refresh อย่างนี้นะครับให้ชื่อเครื่องมันขึ้นมานะครับ เราจะได้ บันทึกจุดขายไว้นะครับอันนี้ผมไม่บันทึกนะครับมันชนกันแล้วนะครับ หลังจากที่เราบันทึกตรงนี้นะครับ ก็คือเครื่องนั้นนะครับ สามารถใช้เป็นแคชเชียร์ได้ครับแค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรนะครับ ในส่วนของระบบสาขานะครับ อันนี้ก็คือถ้าเราไม่มีเราก็ไม่ต้องเปิดไว้นะครับ เราค่อยเปิด ตอนที่เรามีสาขานะครับ ซึ่งพอเราเปิดระบบสาขาเนี่ย มันก็จะทำการลิงก์พวกลูกค้านะครับ แต้มอะไรพวกนี้ครับ พวกสต็อกเนี่ยเราลิงก์กันได้นะครับ ในกรณีที่ว่ามีสาขานะครับ ในส่วนของระบบคลาวด์นะครับ ก็เปิดไว้นะครับ เพราะว่าตัวโปรแกรมเนี่ยจะทำการนะครับจะทำการ backup ข้อมูลขึ้นระบบคลาวด์นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีประโยชน์นะครับ ว่าคือลูกค้าเนี่ย ไม่ต้องมาพะวงนะครับ ว่าเครื่องของเราเนี่ยจะเจ๊งเมื่อไหร่นะครับต่อให้เจ๊งนะครับ พอเรา เอาเครื่องลงใหม่นะครับลง Windows ใหม่ก็เราสามารถที่จะดูดข้อมูลจากระบบคลาวด์เนี่ยมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับผม ครับผม ในส่วนอื่นๆนะครับ ก็เป็นส่วนของเทคนิคนะครับ อาจจะไม่ต้องใช้งานลูกค้าอาจจะไม่ต้องมาเข้ามาในส่วนนี้นะครับมันเป็นเรื่องของเวลา ไว้ service โปรแกรมนะครับ นะครับผมในส่วนของการ ตั้งค่าระบบเบื้องต้นนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็โอเค หลังจากที่เราตั้งค่าไปแล้วนะครับ เราก็ทำการ บันทึกการตั้งค่านะครับ ก็ถือเป็นอันเรียบร้อยนะครับ ในการตั้งค่าระบบนะครับ หลังจากที่ตั้งค่าระบบแล้วนะครับ ผมก็แนะนำให้ทำการปิดแล้วก็เปิดโปรแกรมหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อให้โปรแกรมเนี่ยมันทำการโหลดค่ามาใหม่นะครับผมโอเคนะครับสำหรับในวิดีโอนี้นะครับ การแนะนำการตั้งค่าระบบก็จะประมาณนี้นะครับ ผมโอเคนะครับ ก็ ไว้เจอกันใหม่ใน วิดีโอแนะนำหน้านะครับผมสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับผม